สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับกับวันนี้วันที่11กันแล้วนะฮะท่านผู้ชมก็พรุ่งนี้วันแม่นะครับ ว่างๆเปิดมาเจอคลิปผมนะครับอะไรเอ่ย วันนี้ก็เจอกันช่วงค่ำๆนะครับวิเคราะห์ธกสนะครับสลากธกสนะฮะงวดประจำวันที่16สิงหาคมนะฮะ สลากธกสนะครับจะออก ทุกวันที่16สิงหาคมนะครับท่านผู้ชมอย่างที่บอกครับชีวิตของคนเรานะฮะไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอนครับเราทำอะไรได้เราก็ทำไปนะครับทำไปให้สุดครับทำไปให้ชีวิตแบบสุดๆไปเลยฮะ เราก็จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ว่ากันอีกเรื่องนะฮะก็อาจจะไม่เกี่ยวกับการวิเคราะห์ตัวเลขนะ <laughs> แต่ผมก็มาบอกให้ท่านผู้ชมดูได้รับชมกัน อย่างที่บอกครับวันนี้ผมหยุดนะผมว่างผมก็จะหาวิเคราะห์สูตรเนี่ยไปเรื่อยๆนะฮะมีทั้งออมสิน รัฐบาลสูตรใหม่ เลขสถิติ แล้วก็ ข้อมูลเสือตกถังพลังเงินดีครับแล้วก็ข้อมูลอื่นๆอีกมากมายนะที่ผมจะพยายามวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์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  เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามฝากขอกดติดตามกันไว้สักนิดนึงนะครับช่อง BA นะวิเคราะห์ตัวเลขจ้ะ ท่านใดอยากเห็นคลิปของกระผมก่อนใครกดอะไรเอ่ยฮะท่านผู้ชมกระดิ่งแจ้งเตือนกันเลย โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูผลกันก่อนนะ ผลวันที่16กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะ2563ออก368นะฮะ18ขออภัยด้วยครับช่วงนี้ก็ป่วยนะฮะท่านผู้ชม เรามาดูการวิเคราะห์วันนี้กันนะครับ ผมจะมีสูตรให้2ชุดนะฮะท่านผู้ชมสำหรับธกสนะ งวดประจำวันที่16นะครับ สิงหาคมนะฮะ63ธกสนะฮะ สลากนะสลากธกสนะครับนำไปซื้อสลากธกสนะฮะท่านผู้ชม จะได้ตัวเด่นแรกคืออะไรครับ9นะฮะตัวต่อมานะครับคือ0นะคือ0เนี่ยคิดย้อนหลังมานะครับเรามาลองดูกันงวดนี้ฮะ98ครับ90 91ต่อมาจะเป็น0นะครับ07 08 01นี่คือสลากธกสนะฮะท่านผู้ชม งวดประจำวันที่16สิงหาคมครับเรามาดูกันต่อนะฮะ ต่อมาก็จะเป็น95 03ครับ3ตัวนะฮะ4 9 8 4 4 9 0 4 9 1 หลักร้อยให้4นะครับตัวเด่นแรกให้9นะก็อยู่ที่ท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับการวิเคราะห์เป็นเพียงแค่ข้อมูลให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามารับชมนะครับนำไปเป็นสถิตินะฮะ ในเชิงวิเคราะห์นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ